หลังจากเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 64 ที่ผ่านมา Ford Motor ได้เปิดตัว Ford F-150 Lightning รถกระบะไฟฟ้าคันแรกของค่ายไปเป็นที่เรียบร้อย หลังจากเปิดตัวเพียง 24 ชั่วโมง จิม ฟาวเล่ CEO ของ Ford ได้กล่าวว่า F-150 Lightning ได้รับคำสั่งซื้อมากกว่า 20,000 รายการในวันแรก ซึ่งถือเป็นยอดจองที่สูงมากสำหรับการเข้าสู่วงการไฟฟ้าของกระบะ F-150 และหลังจากผ่านไป 48 ชั่วโมง จิม ฟาวเร่ได้ออกมาทวิตอีกครั้ง ว่าตอนนี้ Ford F-150 Lightning นั้นมียอดจองมากกว่า 44,000 คำสั่งซื้อแล้ว ซึ่งเมื่อถึงเวลาที่คลิปนี้ออน คำสั่งซื้อน่าจะทะลุเกิน 50,000 ไปแล้วอย่างแน่นอน อะไรที่ทำให้ Ford F-150 Lightning นั้นได้รับความน่าสนใจขนาดนี้ อย่างที่ทราบกันดีว่าสำหรับ Ford F-150 นั้น ถือเป็นรถกระบะที่ขายดีที่สุดในอเมริกาติดต่อกันยาวนานมากกว่า 44 ปี ด้วยสมรรถนะความแรง การดีไซน์ และที่สำคัญคือเป็นรถยนต์สัญชาติอเมริกันเอง นอกจากนั้นการจอง Ford F-150 Lightning นั้นใช้เงินเพียง 100 ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นสำหรับการจองเพื่อรับรถกระบะไฟฟ้าที่จะมาในปีหน้า การใช้เงินเล็กน้อยในการจองนั้นจึงสร้างความน่าสนใจให้กับผู้ที่กำลังมองหารถกระบะคันใหม่ หรือกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้า อย่างไรก็ตามตลาดรถกระบะในอเมริกาที่ Ford เคยเป็นผู้ครองตำแหน่งแชมป์อาจสั่นคลอนได้ทุกเมื่อ เพราะว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านั้น หนึ่งในรถกระบะไฟฟ้าสมรรถนะสูงอย่าง Rivian R1T จะเริ่มถูกส่งมอบให้กับเหล่าลูกค้าแล้ว จากนั้นจะตามด้วยกระบะตัวแรงอย่าง Hummer EV ของ General Motors ที่มีแผนจะส่งมอบปลายปี 2021 นี้ ตามด้วย Tesla Cybertruck ที่อาจจะมีการส่งมอบในช่วงปลายปีนี้เช่นกัน หรือไม่ก็ราวๆต้นปีหน้า ที่สำคัญยอดจองของ Cybertruck นั้นตั้งแต่เปิดตัวเมื่อปี 2019 ปัจจุบันเชื่อว่าจะมีมากกว่า 650,000 คัน แม้ตัวรถจะยังไม่ถูกผลิตจริงก็ตาม จากไทม์ไลน์จะเห็นได้ว่า Ford F-150 Lightning นั้นจะเป็นรถที่คลอดออกสู่ตลาดหลังสุด จึงทำให้ยอดขายกระบะในอเมริกาที่มีมากกว่า 3 ล้านคันต่อปี แชมป์อาจมีการเปลี่ยนมือก็เป็นได้ ซึ่งก็ทำให้เราค่อนข้างลุ้นตามไปด้วย ว่าหลังจากที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเป็นไฟฟ้าแล้ว อะไรจะเป็นตัวจูงใจให้เหล่าลูกค้าเลือกซื้อรถสักคัน แต่ที่แน่ๆนั้นในปีหน้าประเทศอเมริกาจะมีสัดส่วนของรถกระบะไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอย่างมากบนถนน เนื่องจากว่าเกือบทุกแบรนด์เตรียมจะส่งมอบรถให้กับลูกค้าตั้งแต่ปลายปีนี้เป็นต้นไปแล้ว หลังจากที่ได้เห็นตลาดในฝั่งอเมริกา มีการส่งรถยนต์ไฟฟ้าสู้กันอย่างดุเดือดแล้ว ก็ไม่วายอยากให้ตลาดในเมืองไทยเรา มีตัวเลือกรถยนต์ไฟฟ้าหลายๆตัวเลือกแบบนั้นบ้าง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ